เพจรับผลิตผ้ากันเปื้อนของเรานะคะ แม้ว่ามันจะเพิ่งเปิดนะคะ แต่ร้านของเราเนี่ยจะใส่ใจในเรื่องของงานสกรีนและงานออกแบบและงานผลิตมากๆเลยนะคะ ทางร้านของเรานะคะ รับผลิตขั้นต่ำแค่ 3 ผืนเท่านั้นเองค่ะ ผืนละ 200 บาทนะ แต่ถ้าลูกค้าเนี่ยสั่ง 12 ผืนขึ้นไป เราออกแบบให้ฟรีนะคะ แล้วราคาก็ลดลงเหลือผืนละ 160 บาทเท่านั้นเองค่ะ สีสันเนี่ยใส่ลงไปได้ทั้งผืนเลยนะคะ ลูกค้าเนี่ยชอบแบบไหนอยากได้แบบไหน อยากจะให้สกรีนลายอะไรนะคะ เราทำให้ได้หมดเลย ร้านของเราเนี่ยเลือกใช้เป็นเนื้อผ้าโซลอนนำมาทำผ้ากันเปื้อนนะคะ แต่มันไม่ใช่สีพื้นนะคะ มันเป็นสีที่จัดเต็มใส่ได้ทุกลายนะคะ ผ้ากันเปื้อนของร้านเรานะคะ จะมีทั้งแบบเต็มตัวแบบนี้นะคะแล้วก็มีแบบครึ่งตัวให้ด้วยค่ะ แบบเต็มตัวเนี่ยก็มีทั้งคล้องคอนะคะคล้องคอแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบไขว้หลังค่ะ สายมัดเอวของเราเนี่ยใส่ใจนะคะ เพราะว่าเราเข้าใจว่าลูกค้าเนี่ยจะต้องมัดอยู่บ่อยๆ แล้วก็ถอดออกอยู่บ่อยๆเนี่ยร้านเราก็จะเลือกใช้สายมัดที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็งานตัดเย็บนะคะ เราจะเน้นย้ำว่าจะให้ลูกค้าได้ใช้ยาวๆนานๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเย็บและย้ำให้แน่นๆเลยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ทักแชทมาได้เลยค่ะ เรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ